สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมสมเด็จ สมเด็จทุกวัดต้องมีระฆังครับ สมเด็จทุกวัดต้องมีระฆัง เป็นสมเด็จโรยผงตะไบ ผงตะไบ ผงตะไบ ชมความสวยความงามครับ เนื้อหามวลสาร เนื้อหามวลสารครับ สูตรโรยผงตะไบ บางทองเนี่ย สะพานนะครับ ชมความสวยความงามครับ ขยายสวยๆ งามๆ เอา คือสั่นแท้ มวลสารก็เยอะแยะมากมายครับ มวลสารเยอะแยะมากมาย มวลสารเยอะแยะมากมาย โรยผงตะไบ สวยๆ งามๆ ครับ มวลสารเยอะแยะมากมาย ชมความสวยความงามครับ มวลสารก็เยอะมากๆ นะครับ มวลสาร บ่รู้ว่ามีหยังแน่นะครับ มวลสารก็ได้ โอ้โห มวลสารไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ เนาะ ชมกับความสวยความงาม จะเป็นเม็ดมวลสารครับ เยอะแยะมากมาย สวยงามมากๆ เลยครับ ชมด้านข้างครับ ด้านข้าง สุดยอดความสวยนะครับ ความสวยงาม มวลสารเยอะแยะมากมายนะครับ บ่รู้ว่ามีหยังแน่นะครับ มวลสาร เก๊แท้ไม่รู้ รู้แต่ชอบนะครับ เก๊แท้ไม่รู้ รู้แต่ชอบ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้าง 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 นี่เป็นด้านหลังนะครับ เป็นด้านหลัง โอ้ ไม่หยัง ชมด้านหลังครับ ชมด้านหลัง สภาพสวยงาม สวยงามนะครับ Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure saguṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā. โอ้ย ท่องไปท่องมาก็จำบ่ได้ครับ คาถาชินบัญชร สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ชมความสวยความงามของพระเครื่องครับ ก็บารมี วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ